สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูแนนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียนกันในหนังสือ Clever เล่มนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปดูในหน้าที่ สามสิบห้า พร้อมกันนะคะก็คือหน้านี้นะคะ วันนี้เราจะฝึกการเทียบเสียงนะคะ ฝึกการเทียบเสียงสระเสียงคู่ อี เอ ออกเสียงว่า E และก็ อี อี ออกเสียงว่า E นะคะ คำศัพท์ผสมคำที่มีตัว อี เอ และ อี อี เป็นเสียง ยาวนะคะเป็นสระเสียงยาวซึ่งออกเสียงได้ว่า E และก็ E นะคะทีนี้เรามาดูในแบบฝึกหัดของหนูนะคะในข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งที่เขาให้เรามาก็คือ B E A นะคะตัว B ก็เทียบเสียงกับบอใบไม้ในภาษาไทย E A ตัวนี้ก็ออกเสียง E ใช่ไหมคะ E A ออกเสียง E อ่ะ E A นะคะออกเสียง E อ่ะ B E A ออกเสียงว่า B E B นะคะอ่ะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะอ่ะออกเสียงการออกเสียง B double E ตัวนี้นะคะอ่ะ E E ออกเสียง E นะคะได้เป็น B E B B เทียบเสียงกับบใบไม้สระ E E สองตัวออกเสียงสระ E ได้เป็น B นะคะอ่ะแล้วมันก็จะมีเปลี่ยน บางตัวนะคะมันก็จะมีการ เพิ่มตัวสะกดลงไปนะคะยกตัวอย่างเช่นอ่ะตรงนี้เป็นข้อที่สองนะคะอ่าได้เป็น B E A มีตัวสะกดเป็นตัว N มานะคะตรงนี้ตัว B ก็เทียบเสียงกับบอใบไม้เหมือนเดิมนะคะ E A ตรงนี้ก็เป็นเสียง สระเสียงคู่นะคะ E A ออกเสียงสระ E ก็ได้เป็น B เมื่อมีตัวสะกดมาตัวนี้ N เทียบเสียงกับนอหนู นะคะ อ่าอ่านออกเสียงได้ว่า B E N B หรือ B E N อ่านออกเสียงว่า B E N B นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่สามสิบห้าตรงนี้นะคะลูก ในหน้าที่สามสิบห้านะคะ อ่าเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อ และนามสกุลของตัวเองมาด้วยนะคะพร้อมกับส่งมาให้คุณครูทางไลน์นะคะสำหรับวันนี้ เรื่องสระเสียงคู่ อี อี และ อี เอ นะคะ อ่าจบลงเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ